โรงเรียนดีบุกพังงาวิทยายน จัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ภาคภาษาอังกฤษ เนื่องในวันวาเลนไทน์ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างประเทศ โรงเรียนดีบุกพังงาวิทยายน จัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ภาคภาษาอังกฤษ เนื่องในวันวาเลนไทน์ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่หอประชุมโรงเรียนดีบุกพังงาวิทยายน อำเภอเมืองจังหวัดพังงา โดยมีนายวัฒนาจินดาพลรองผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นประธานเปิดกิจกรรม ซึ่งมีนักเรียนให้ความสนใจเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก โดยภายในกิจกรรมมีการจัดแสดงนิทรรศการ การให้ความรู้ในเรื่องที่มีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับวันวาเลนไทน์ ได้แก่ความรู้เรื่องการมีเพศสัมพันธ์ในวัยอันควร และการป้องกันโรคเอดส์ ซึ่งอาจจะมีการติดเชื้อมาจากการมีเพศสัมพันธ์ มีการประกวดร้องเพลงสากล และมีการจัดแสดงละครเวทีที่มีการใช้บทสนทนาเป็นภาษาอังกฤษ อาจารย์อุราเสนาเพ็งหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างประเทศ โรงเรียนดีบุกพังงาวิทยายน กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ว่า ทางกลุ่มได้จัดกิจกรรมเนื่องในวันวาเลนไทน์ขึ้น เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนกล้าคิด กล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ มุ่งหวังให้นักเรียนมีมุมมองด้านความรักที่ถูกต้องดีงาม มีภูมิคุ้มกันและมีความรู้ความเข้าใจ ในเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์ในวัยอันควร และรู้เท่าทันโรคเอดส์โดยจัดให้มีกิจกรรมที่หลากหลายเพื่อพัฒนาศักยภาพของนักเรียน ให้สามารถนำความรู้ที่ได้รับจากห้องเรียนไปใช้ให้สัมฤทธิ์ผล
Julia, you are my beloved one.
Oh, my eyes! I can see now. I can't believe myself.
I'm so glad that you can see me.
Thanks, I love you more than I can say.